มดแดง มดแดงเต็มเลย
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะ ตอนนี้โอมาอยู่ที่ตำบลเกาะหวายอำเภอปากพลี จังหวัดนครนายกอีกแล้วนะคะ เพื่อจะพาทุกท่านชมที่ดินแปลงเล็กๆ ราคาถูกๆ และบรรยากาศดีๆ วิวสวยๆ นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมกัน มดแดง มดแดงเต็มเลย มดแดงเยอะมากนะคะ ตรงนี้ที่นี่นะคะมีที่ดินอยู่ทั้งหมดประมาณแปดแปลงด้วยกันแปลงละหนึ่งไร่แบ่งขายนะคะ แปลงละหนึ่งไร่หนึ่งไร่ซึ่งจะขายในราคาที่เริ่มต้นตั้งแต่ สี่แสนแปดหมื่น บาท มีถนนสาธารณะผ่านตรงกลางที่เลย ตรงนี้มีไม่เยอะค่ะ มีเพียงแปดแปลงเท่านั้นฝั่งละสี่นะคะ ตรงกลางจะเป็นสาธารณะ จะแบ่งให้ทุกท่านได้มีที่ดินแปลงเล็กแปลงน้อยและลงทุนไม่เยอะนะคะ ใครที่สนใจต้องรีบๆเข้ามาจองค่ะ ตอนนี้โอจะเริ่มเปิดให้จองตั้งแต่เปิดคลิปนี้เลยนะคะ บอกก่อนเลยนะคะ ตรงนี้ราคาไม่แพงราคาถูกที่สุดไม่ได้ห่างเมืองมากนะคะ ห่างจากถนนเส้น สี่ศูนย์ศูนย์แปด เพียง สองจุดห้า กิโลเมตร ก็จะถึงที่ดินแปลงนี้นะคะ หรือจะเรียกว่าห่างจากถนนลาดยางเข้ามาในซอยที่เป็นลูกรัง ห้าร้อย เมตร ก็จะถึงที่ดินแปลงนี้ ซึ่งตรงนี้นะคะ ล้อมรอบด้วยความเจริญมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสถานีอนามัย โรงพยาบาล อบต วัด ตลาด ก็ล้อมรอบอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว ไม่ได้ห่างไกลจากชุมชนอะไรมากนะคะ คือตรงนี้ก็จะเป็นชุมชนรอบๆอยู่แล้วนะคะ ซึ่งที่ดินทั้งแปดแปลงเนี่ยจะมีลักษณะที่แตกต่างกัน อาจจะมีฝั่งหนึ่งก็จะเป็นลักษณะโคกหนองนาที่ทางเจ้าของนั้นได้ขุดเป็นโคกไว้และถมดินไว้มีบ่อน้ำมีต้นไม้ใหญ่ไว้ บางแปลงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ บางแปลงก็จะเป็นลักษณะทุ่งนาที่ทำนาอยู่และติดถนนสาธารณะสองด้านหรือบางแปลงก็จะเป็นทุ่งนาเลย และใครที่สนใจก็รีบๆเข้ามาดูถือว่าตรงนี้นะคะ ราคาไม่แพง ราคาถูกมากมากเลยก็ว่าได้นะคะ สนใจจริงๆต้องรีบเข้ามาดู โอ้ยมาอีกแล้วมดแดง มดแดงเยอะมากค่ะ โอรีบมาไลฟ์ให้กับลูกค้าทุกท่านได้เห็นก่อนใครๆนะคะ อยากจะให้ทุกท่านได้ที่ดินราคาถูกๆ วิวสวยๆ บรรยากาศดีๆนะคะ ตรงนี้บอกก่อนเลยว่าน้ำไฟยังเข้าไม่ถึงนะคะ แต่ห่างจากถนนเพียงประมาณไม่เกิน สามร้อย เมตรก็จะถึงแล้วนะคะ ไฟฟ้าสำหรับไฟฟ้านะคะ แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคทางอบตนะคะ มีไฟฟ้าแสงสว่างระหว่างทางให้ช่วงกลางคืนไม่มืดไม่น่ากลัวเลยนะคะ เป็นไฟฟ้าแบบ โซลาร์เซลล์ตั้งอยู่ตลอดเส้นทางเลยนะคะ ที่เราขับรถเข้ามาจากถนนลาดยาง ห้าร้อย เมตรเนี่ยจะถึงที่ดินแปลงนี้จะมีเสาไฟช่วงกลางคืนไม่มืดนะคะ และสวนน้ำประปาก็เช่นกันค่ะ ห่างกันประมาณ ห้าร้อย เมตร โอคิดว่าที่ดินแปลงนี้ถ้าเกิดว่ามีคนจองครบแล้ว น่าจะขอขยายน้ำไฟเข้ามาใช้จ่ายตรงนี้ได้เลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ทางเจ้าของนั้นต้องการขายด่วนมาก ด่วนก็เพราะว่าอาจจะปลดภาระบางอย่างเท่านั้นเองนะคะ โดยขายราคาถูกๆนะคะ เริ่มตั้งแต่ สี่แสนแปดหมื่น บาท และแปลงแต่ละทำเลก็แตกต่างกันไปแต่อยู่ในเวิ้งเดียวกันนะคะ ใครที่สนใจโอก็อยากให้ทุกท่านเข้ามาชมด้วยตัวท่านเอง จะได้รู้ว่าแปลงนี้ถูกใจเราหรือยังนะคะ หรือว่าชอบไหมนะคะ ตรงนี้นะคะมีที่ดินเพียง แปด แปลงเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะคะ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สี่แสนแปดหมื่น บาท เอาเป็นว่าโอจะพาทุกท่านไปชมของจริง และบรรยากาศจริงตรงนี้ก่อนนะคะ ว่าเป็นแบบไหน น่าอยู่ไหมบรรยากาศดีตามที่โอบอกหรือเปล่านะคะ ซึ่งตัวโอเองตอนนี้เข้ามาอยู่บนโคกที่มีโคกอยู่ส่วนหนึ่งบนที่ดินแปลงนี้นะคะ อากาศตรงนี้จะร่มนิดนึง เนื่องจากว่าเวลาที่โอเข้ามาเนี่ยจะเป็นเวลาประมาณเที่ยงแดดมันก็จะร้อนมาก เอาเป็นว่างั้นเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมที่ดินแปลงนี้ก่อนว่าเป็นแบบไหนนะคะ อย่าลืมนะคะรีบๆมาจองกันค่ะ โอเค งั้นไปชมที่ดินกันเลยค่ะ ยู ตอนนี้นะคะเราก็มายืนอยู่หัวมุมของที่ดินแปลงที่เราจะแบ่งขายนะคะ ซึ่งที่เราเห็นอยู่ตรงนี้คือถนนสาธารณประโยชน์ค่ะ ปัจจุบันยังไม่ได้ลาดยางนะคะ แต่ห่างจากถนน ลาดยางเพียง ห้าร้อย เมตร ก็จะถึงที่ดินแปลงนี้นะคะนี่ เราให้ดูบรรยากาศด้านหน้าของที่ดินแปลงนี้นะคะ ทั้งขวามือและซ้ายมือของที่ดินแปลงนี้ ตรงที่เราเห็นอยู่รถจอดตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นถนนสาธารณประโยชน์เช่นกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านที่ทำสวนทำนาอยู่ที่ข้างๆกับที่ดินแปลงที่เราจะแบ่งขายค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นบรรยากาศของด้านหน้าที่ดินแปลงนี้ ซึ่งจะเห็นวิวภูเขารอบของด้านหน้านะคะ ก่อนที่จะเห็นวิวภูเขาเราก็จะเห็นลักษณะเป็นทุ่งนาที่สวยงามนะคะ ที่จะทำนาอยู่ประจำโดยรวมของที่ดินด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมมุมนู้นนะคะ ยืนจากมุมนู้นและถ่ายให้ดู เพราะว่าตรงนี้เราจะมีลักษณะเป็นโคกหนองนาอยู่ส่วนหนึ่งในที่ดินแปลงนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะถ่ายให้ทุกท่านชมแบบคร่าวๆไปก่อนนะคะ แล้วหลังจากที่เกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว หรือตัดหญ้าตรงบริเวณโคกหนองนานี้เสร็จแล้ว ถางหญ้าเคลียร์ริ่งเสร็จแล้วจะถ่ายให้ทุกท่านได้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นภาพ สามร้อยหกสิบ องศาที่เรามายืนอยู่ตรงกลางที่ดินแปลงที่เราจะแบ่งขายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆของที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็จะมีบ้านชาวบ้านอยู่บ้างตามที่เราเห็นอยู่เป็นป่านั่นก็คือจะเป็นบ้านเพื่อนบ้านนะคะ ที่นี่คนส่วนใหญ่อยู่กันก็คือแต่ละหลังก็จะเป็นเนื้อที่เยอะๆอาจจะดูแบบว่าห่างๆกันนะคะ อันนี้จะเป็นวิว สามร้อยหกสิบ องศานะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกท่านชมบรรยากาศรอบๆของที่ดินแปลงนี้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้านที่ทำสวนเกษตรอยู่แล้วนะคะ ก็มีคนอยู่ทุกวันค่ะ ตอนนี้นะคะโอจะให้ทุกท่านชมบนโคกแห่งนี้ก่อนนะคะ จะอยู่ใน พื้นที่ของที่ดินแปลงนี้น่าจะอยู่ประมาณหนึ่งไร่กว่าๆนะคะ บนอ่าบนโคกแห่งนี้นะคะ คือถมไว้แล้วพร้อมปลูกบ้านมีต้นไม้ใหญ่อยู่จำนวนมากนะคะ ต้นไม้ใหญ่ที่นี่นะคะ มีอยู่หลายพันด้วยกันนะคะ เท่าที่โอ อ่าสังเกตและมองเห็นแล้วจำได้เนาะเอาเป็นว่ามีต้นมะขามมีต้นไม้สักมะกอกสะเดา แล้วก็มะม่วงอะไรประมาณนี้ค่ะ มีอีกจำนวนเยอะเนาะโอจำไม่ได้ เอาเป็นว่าอยากให้ทุกท่านเข้ามาชมด้วยตัวท่านเอง และรวมถึงมีบ่อน้ำอยู่ตรงนี้ด้วย นี่เลย อันนี้ก็ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่อยู่บน ที่ดินประมาณหนึ่งไร่กว่านะคะ ด้านหน้าเลยแปลงนี้คือถือว่าใครที่ได้ไปก่อนราคาจะแบบถูกมากๆเลยนะคะนี่ โอเคค่ะ โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอภาชมไปเลยนะคะ ใครที่สนใจก็รีบๆแวะเข้ามาดูค่ะตรงนี้นะคะ ขอย้ำว่ามีแค่แปดแปลงเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยไม่มีเหลืออีกแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะถ้าเกิดว่าแบ่งแยกเสร็จโฉนดออกมาแล้วทำถนนสาธารณะตรงกลางเสร็จ หรือว่ามีถนนลาดยางเข้าแล้วขอบอกเลยนะคะ ว่าจะไม่ได้ราคานี้ซึ่งราคาจะแพงขึ้นทันทีและขึ้นเยอะเกือบสองเท่าเลยก็ว่าได้นะคะ ถ้าสนใจที่ดินแปลงนี้เพื่อซื้อไว้พักผ่อนในยามเกษียณ หรือว่าจะเก็บไว้เป็นที่พักตากอากาศโอว่าตรงนี้นะคะ เหมาะมากๆเลยค่ะ เนื่องจากว่าล้อมรอบด้วยธรรมชาตินะคะ ด้านหน้าของที่ดินแปลงนี้จะมีอยู่สองแปลงที่จะเห็นวิว วิวภูเขาด้านหน้าสวยงามมากๆนะคะ ส่วนด้านข้างของที่ดินแปลงนี้ก็จะเห็นวิวภูเขาหรือว่าจะเห็นบรรยากาศธรรมชาติทุ่งนาที่สวยงาม แต่ณวันนี้ที่โอมาเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็อาจจะไม่เห็นทุ่งนาที่แบบเป็นสีเขียว อาจจะเห็นเป็นทุ่งนาสีเหลืองนิดนึงนะคะ เร็วๆนี้ก็จะมีเจ้าของนะคะ ก็เริ่มเกี่ยวข้าวตรงนี้แล้ว เอาเป็นว่าท่านใดที่สนใจหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากที่รับชมคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ